เพื่อนๆเคยพูดให้คนอื่นฟังไหมแบบว่า คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ คิดถึงลูกอะไรแบบนี้ บางคนห่างบ้านนานๆไปทำงานต่างจังหวัดบางทีก็พูดขึ้นมาคิดถึงแม่จัง ไม่ได้พูดใส่โทรศัพท์นะ คือนั่งพูดคนเดียวหรือไม่ก็พูดให้เพื่อนฟัง เรื่องเท่านี้นะ ชาวต่างชาติเขาก็รู้สึกประทับใจ เขาบอกว่าอยู่ไทยไม่กี่เดือนน่ะ แต่ก็ได้ยินคำว่าคิดถึงแม่หรือไม่ก็คิดถึงพ่อบ่อยกว่าทั้งชีวิตในแคนาดาซะอีก พอเขาได้ยินคนไทยพูดประโยคแบบนี้ขึ้นมา เขาก็นึกถึงเมืองที่เขาอยู่นะ ก็คือเมืองวินิเพกที่ประเทศแคนาดา เขาบอกว่าตอนนี้ก็อยู่ไทยได้ประมาณ 9 เดือน อยู่แถวเชียงรายสอนภาษาอังกฤษในโรงเรียนมัธยม แต่ว่าบทความนี้ของเขาประมาณ 2 ปีแล้ว เขาบอกว่าชอบอาหารไทยชอบอากาศร้อน แปลกไหม แล้วก็ชอบความอ่อนไหวในคำพูดของคนไทยด้วย โดยเฉพาะคำที่ผมได้ยินบ่อยจนอดสะกิดใจไม่ได้ก็คือคิดถึงแม่ คนไทยพูดคำว่าคิดถึงกันเก่งมากแล้วก็พูดออกมาตรงๆด้วย ผมจำได้เลยว่าช่วงเดือนแรกที่ผมทำงาน มีครูผู้หญิงคนหนึ่งเขาพูดกับเพื่อนว่า เดี๋ยวอีกไม่กี่วันจะกลับบ้านแล้วดีใจมากเลย คิดถึงแม่ ตอนนั้นผมก็แค่ยิ้มรับไม่ได้คิดอะไร แต่พอผ่านไปไม่ถึง3วันนะ ผมก็ได้ยินนักเรียนพูดว่า อยากกลับบ้าน คิดถึงยาย คิดถึงหมาด้วย ทีนี้อีกไม่กี่วันต่อมา ผมก็ได้ยินคนขับวินมอเตอร์ไซค์บอกเพื่อนว่าเดี๋ยวเย็นนี้โทรหาแม่ก่อนคิดถึงแก หัวใจผมเริ่มรู้สึกแปลกๆ โอ้โหคำว่าคิดถึงนี่มันดูเป็นคำที่ใหญ่มากเลยนะในบ้านผม แต่ที่คนไทยเขาพูดคำนี้ออกมาง่ายมาก และดูเหมือนเต็มไปด้วยความจริงใจ เพราะว่าในแคนาดาเราจะไม่ค่อยพูดคำว่าคิดถึงต่อกันแม้ว่าจะคิดจริงๆก็เถอะ ที่บ้านผมน่ะเราแสดงออกความรักน้อยกว่าคนไทยมาก พ่อแม่ไม่ได้กอดลูกทุกวัน เราไม่ค่อยโทรหากันถ้าเกิดว่าไม่จำเป็น แล้วคำว่า I miss you หรือว่าคิดถึงคุณแบบนี้นะ ก็จะพูดแค่ตอนที่จากกันนานๆหรือถ้าจะตายอยู่แล้วนั่นนะถึงจะพูด ผมก็ลองมาคิดถึงตัวผมเอง ผมน่าจำไม่ได้เลยว่าครั้งสุดท้ายที่ผมพูดว่าคิดถึงแม่มันคือเมื่อไหร่ เราอาจจะซื้อของไปให้หรือไม่ก็ส่งเงินเขียนการ์ด แต่ว่าน้อยครั้งมากเลยที่เราจะพูดว่าคิดถึงออกมาตรงๆ แต่ที่ไทยหลายคนก็จะพูดคิดถึงกับแม่ในทุกโอกาส แม้ว่ากินข้าวแล้วแค่นึกถึงก็จะพูดขึ้นมา ผมเห็นนักเรียนไทยโพสต์ว่าวันนี้กินแกงส้มคิดถึงแม่จังเลย หรือได้ยินเพลงลูกทุ่งก็พูดว่าคิดถึงบ้านคิดถึงยาย ในห้องครูน่ะ ผมได้ยินครูคนหนึ่งพูดขำๆบอกว่า เห็นฉันเรียนวุ่นๆแล้วคิดถึงลูกเลย ผมว่ามันคือเรื่องที่น่าทึ่งนะ คนไทยกล้าที่จะพูดความรู้สึกของตัวเองออกมา ไม่กลัวว่าใครจะมองว่าอ่อนไหวดูอ่อนแอหรือว่าดูไม่แมน หัวใจผมเริ่มสั่นคลอนหรือว่านี่คือสิ่งที่ผมอยากจะทำจริงๆ และผมก็ไม่กล้าทำในประเทศของผม ผมเริ่มฝึกพูดคำว่าแม่คิดถึงแม่ กับตัวเองนะแล้วสุดท้ายก็ได้พูดกับแม่จริงๆ ตอนนั้นประมาณเดือนหนึ่งผมก็นั่งกินข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วก็นึกถึงตอนที่แม่ทำอาหารให้ผมกินตอนเด็ก ผมพูดกับแฟนคนไทยว่า คิดถึงแม่เป็นภาษาอังกฤษเธอก็หันมาบอกว่าก็โทรหาสิ บอกเขาว่าคิดถึง ผมก็ลังเลแต่ก็ทำ คืนนั้นผมก็โทรไปหาแม่ที่แคนาดาแล้วบอกว่า แม่ ผมอยู่ที่นี่นะแต่ผมคิดถึงแม่ แม่ผมเงียบไปสักครู่แล้วบอกว่าลูกโอเคไหมลูกเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะเธอน่ะไม่ชินที่ผมพูดแบบนี้ แต่หลังจากนั้นเธอก็ยิ้มด้วยน้ำเสียงของเธอผมรู้ดีแล้วบอกว่าแม่ก็คิดถึงลูกเหมือนกันที่รัก ผมน้ำตาไหลเลยวัฒนธรรมไทยมันพิเศษมาก เมืองไทยทำให้ผมกล้าพูดความรู้สึกแบบที่ไม่ต้องรอให้สายเกินไปเหมือนที่ผ่านมา คนไทยนะอาจจะชินกับการพูดแบบนี้แต่สำหรับผมนี่มันคือเรื่องที่ใหญ่มากเลยเพราะว่าเราหลายคนน่ะคิดถึงก็จริงนะแต่ว่าคิดถึงกันในใจไม่เคยพูดหรอก แล้ววันหนึ่งคนที่เราคิดถึงอาจจะอยู่ๆหายไปไม่ได้พูดได้ฟังแล้วก็เป็นได้ แล้วเขาก็บอกต่อว่าขอบคุณประเทศไทยที่สอนให้ผมรู้ว่าความคิดถึงน่ะควรจะพูดทันที วันนี้ผมพูดคำว่าคิดถึงแม่ได้แบบไม่เคอะเขินเลยแล้วผมบอกเพื่อนว่าผมคิดถึงลูก ผมพูดกับแฟนว่าคิดถึงเธอแม้ว่าเธอจะนั่งข้างๆก็ตาม ผมกลายเป็นคนอ่อนไหวขึ้นนุ่มนวลขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวและทั้งหมดนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากคำง่ายๆเลยที่ได้ยินทุกวันจากคนไทยก็คือคำว่าคิดถึงแม่นะ ทีนี้พอผมอ่านบทความของเขาแล้วผมก็รู้สึกลึกซึ้งครับก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วประเทศอื่นเขาไม่พูดกันเหรอคำว่าคิดถึงเนี่ย เอ๊ะมันยังไงกันหรือว่าเป็นคำที่ไม่ควรจะพูดออกมาง่ายๆหรือว่ามันเป็นคำที่ต้องพูดเมื่อถึงวาระสุดท้ายอะไรงี้หรือเปล่าทีนี้ไปดูของญี่ปุ่นมา เป็นผู้หญิงญี่ปุ่นคนหนึ่งเขาพูดถึงกับเรื่องนี้พอดีเลย เขาทำงานด้าน graphic design ที่บริษัทญี่ปุ่นสาขาไทย เขาบอกว่าสิ่งที่ชอบมากเกี่ยวกับคนไทยก็คือการกล้าแสดงความรู้สึกโดยเฉพาะเรื่องครอบครัว คนไทยน่ะจะพูดคำว่าคิดถึงแม่คิดถึงพ่อคิดถึงเพื่อนออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ ในขณะที่คนญี่ปุ่นอย่างฉันน่ะกลับรู้สึกเขินที่จะพูดแบบนั้น ที่ออฟฟิศจะมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งพอใกล้วันแม่ก็พูดขึ้นมาว่าอยากกลับบ้านคิดถึงแม่อยากกินกับข้าวฝีมือแม่ เขาพูดแบบไม่ได้เขินอะไรเลยเขาพูดเสร็จยังหัวเราะแบบปกติ ฉันประหลาดใจเพราะว่าในญี่ปุ่นนะถ้าคุณพูดแบบนี้ในออฟฟิศ คนอาจจะหยุดแล้วก็หันมามองคุณกันหมดเลยไม่ใช่เพราะว่าเราไม่รักแม่นะแต่ว่าสังคมญี่ปุ่นนะสอนให้เก็บความรู้สึกไว้ พูดน้อยแล้วก็แสดงออกมาผ่านการกระทำ ฉันก็เลยเริ่มรู้สึกว่าที่ไทยเนี่ยความคิดถึงไม่ใช่แค่ความรู้สึกเงียบๆแล้วแต่ว่าคือสิ่งที่ควรจะแบ่งปันให้คนอื่นรับรู้ด้วยฉันลองทำบ้างเมื่อเดือนก่อนฉันก็โทรกลับบ้านไปแล้วก็บอกแม่ว่า แม่คิดถึงจังเลย นึกภาพเป็นแบบว่าสาวญี่ปุ่นคุยกับแม่นะก็จะน่ารักน่ารักหน่อย แล้วแม่ก็เงียบไปบอกว่าเป็นอะไรหรือเปล่าลูก น้ำเสียงแม่ตกใจมากเพราะว่าฉันไม่เคยพูดแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต ฉันสงสัยว่าคนไทยน่ะจะรู้ตัวไหมว่าความกล้าพูดแบบนี้มันทำให้อบอุ่นมากเลย หลายๆ ครั้งฉันก็สงสัยว่าคนไทยน่ะขี้อายหรือว่ากล้าหาญกันแน่ ก็น่ารักดีนะทีนี้มาแนวแปลกครับเป็นความเห็นชาวอินเดียอยู่ดีๆผมก็อยากรู้ไง เขาบอกว่าเป็นวิศวกรในจังหวัดระยอง เขาพูดถึงบุคลิกคนไทยโดยรวมก่อน คนไทยน่ะดูนิ่งๆสุภาพ แต่ถ้าสนิทกันจริงๆนะจะกลายเป็นคนที่พูดตรงแบบอบอุ่นอบอุ่นมากเลยแล้วก็ตลกด้วย มีครั้งหนึ่งก็สังเกตว่าคนไทยน่ะจะพูดถึงเรื่องครอบครัวกันแทบจะตลอด แต่ไม่ใช่แนวซีเรียสนะ จะเป็นแนวน่ารักน่ารักตลกตลกทำอะไรก็มีส่วนคิดถึงแม่ขึ้นมา เช่น แม่เราทำแบบนี้นะมันตลกมากเลย พ่อเราเนี่ยชอบอย่างนี้หรือชอบเหมือนพ่อเราเลย หรือแม้แต่คิดถึงลูกจังเลย พูดกันเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาพูดต่อหน้าคนอื่นก็ไม่อาย ในอินเดียเราจะรักครอบครัวกันมากก็จริงนะ แต่เราจะไม่ค่อยพูดออกมาหรอกแบบนี้ โดยเฉพาะผู้ชาย ผู้ชายอินเดียน่ะจะพูดถึงพ่อแม่หรือภรรยาแบบอ้อมๆ ไม่กล้าพูดคำว่าคิดถึงตรงๆ เพราะจะโดนมองว่าไม่เข้มแข็ง แต่ที่ไทยผมก็เห็นหลายคนเลยบอกกับเพื่อน เมื่อวานคุยกับแม่เราร้องไห้ก็มี ผมที่นั่งอยู่ใกล้ๆ ก็รู้สึกจุกที่คอนะ ผมรู้สึกว่าเขากล้าพูดในสิ่งที่ผมเองก็รู้สึกเหมือนกัน แต่ทำไมผมถึงไม่กล้าพูดออกมา สิ่งเหล่านี้มันน่าประทับใจมาก ผมก็เลยหัด ผมเริ่มส่งข้อความหาภรรยาแล้วพิมพ์ว่า คิดถึงลูกนะ ก็ยังบอกแบบอ้อมอยู่ดีและไม่กล้าบอกทางโทรศัพท์ ต่อมาก็พิมพ์ข้อความบอกแม่ว่าคิดถึงแม่ แม่นะรีบโทรกลับมาทันทีเลย แล้วถามว่าลูกเป็นอะไรตกใจหมดเลย และนั่นเองก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้พูดทางโทรศัพท์กับแม่ว่าผมคิดถึงแม่ อันนี้ก็เป็นความเห็นต่างชาติครับ เห็นไหมมีทั้งชาวญี่ปุ่น อินเดียอะไรที่ดูวัฒนธรรมบางอย่างน่าจะคล้ายๆกับเรา แต่ว่าดันไม่คล้ายซะอย่างนั้นในเรื่องการแสดงความรู้สึกคิดถึง ก็แปลกดีนะขนาดอยู่ใกล้ๆกันแท้ๆ โดยเฉพาะคนจีนนะ มีความเห็นคนจีนด้วยแต่ว่าเวลาคลิปจะหมดแล้วเขาบอกว่า เขาจะพูดว่าคิดถึงเฉพาะตอนที่เสียใจเท่านั้น โอ้โห อันนี้ยิ่งหนักเลย เสียใจแล้วค่อยบอกคิดถึงเพื่อ อ่ะแต่ก็เป็นวัฒนธรรมของเขานะนะ ส่วนคนเกาหลีก็มี เขาบอกว่าจะแสดงออกด้วยการทำอาหารแทนคำพูดคิดถึง เห็นไหมวัฒนธรรมแต่ละภูมิภาคแต่ละประเทศนี้ ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ